ก็เป๋นเห็ดระโงกเหลือง นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองนี่ เห็ดพระน้อย ก่ำลังออก จี๋งามๆ นี่ โอ้ เห็ดพระน้อยจี๋งามๆ ด่ะ
เออ จะงามแล้ว จะ
งามแล้ว ป้าก็จะตัดแล้วเนอะ ป้าเก็บแล้ว ตัดแล้ว ป้าเก็บแล้ว โอ้ อันนี้ไข่มันงามๆ หัวนี้เนาะ หมดตั้งสามไข่สี่ไข่ละ มีเนอะ ป้าจะเอาแล้วเนอะ ป้าจะไข่แก๋งก็แล้ว เก็บเห็ดหัวดู่ของปี๋ 2568 เห็ดแรก ตี้มันออกใหม่ๆ ออกในสวน โอ้ ขาวแล้วป้าตะ โอ้ ตอนนี้สำนักตะ เดี๋ยวเนอะ โอ้โห นี่เหมาะขนาดเฮ้ย โอ้ เห็ดระโงกเหลืองของปี๋ 2568 เริ่มออกแล้วเนอะเนาะ โอ้ เห็ดตี้ลุงวัฒน์เพาะไว้ออกขนาดงามแต๊ๆ นี่นะ ป้าจะเก็บไปต้มแล้วเนอะ ป้าเก็บเอาหมดอย่างม่วนละเนาะ นั่นไว้ก่อนละป้าเนาะ โอ้ ได้ปอต้มแล้วนะป้าตะ โอ้ เห็ดลุงวัฒน์เพาะปอต้มแล้ว ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วันนี้ลุงวัฒน์ได้ปาท่านผู้ชมมาภายในบริเวณสวนของลุงวัฒน์ ตี้เฮาเพาะเห็ดระโงก เพาะเห็ดเพาะไว้ วันนี้ลุงวัฒน์มาหดน้ำ แล้วก็มาหันใส่เห็ด ป้าเปิ้นบอกว่าจะมาเก็บเห็ด ก๋านเก็บเห็ดระโงกในสวนตี้เฮาเพาะจะเป๋นอย่างใด ลุงวัฒน์ขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม แล้วก็ตวยลุงวัฒน์ไปเก็บเห็ดระโงกพร้อมๆ กั๋นได้เลยครับ สำหรับเห็ดตี้ลุงวัฒน์จะได้ปาท่านผู้ชมมาเก็บวันนี้ ก็เป๋นเห็ดระโงกตี้ลุงวัฒน์เพาะเจื้อไว้ในสวนของลุงวัฒน์ ลุงวัฒน์เพาะเจื้อไว้กับต้นไม้ตี้ลุงวัฒน์ปลูกไว้ในสวนลำไย สวนลำไยลุงวัฒน์ ลำไยก็ต้นใหญ่อยู่ ลุงวัฒน์หดน้ำเรียบร้อยละ เห็ดก็เริ่มออก มีตึงเห็ดเพาะ แล้วก็ตึงเห็ดระโงกตวย ปี๋ตี้แล้วลุงวัฒน์ได้เพาะเจื้อมันลงไป เพาะตั้งเจื้อเห็ดเพาะแล้วก็เห็ดระโงกตวย นี่เห็ดเพาะก็เริ่มออกพ่องละ ป้ามาดูเลยเนาะ นี่เห็ดเพาะก็เริ่มออกละ วันก่อนลุงวัฒน์ก็เก็บไปเตื้อละ เอาเก็บไปแก๋งใส่หน่อส้ม อันนี้มันอ่อนอยู่เนาะ ก็คงจะมีกู้แหมอยู่ วันนี้บ่ได้เอาขอมาเคาะตวย เฮาจะบ่เอาเตื้อ วันนี้เฮาจะบ่เอาเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบเตื้อ วันนี้ตี้ลุงวัฒน์จะปาท่านผู้ชมมาเก็บก็เป๋นเห็ดระโงก หรือว่าเห็ดพระน้อย เห็ดเหลืองเนาะ ตางเหนือจะฮ้องเห็ดเหลือง ตางเหนือเจียงใหม่ ป้าจะปกไว้ก่อนว่ะ ป้าว่า
ปกก็เอาไม้ก่อน
มันผูก ป้าก็จะมาเคาะอีกเนาะ ลุงวัฒน์มาหดน้ำ ส่วนเจ้าลุงวัฒน์มาหดน้ำกำละ มาปะใส่เห็ดละ วันนี้ป้าจะแก๋งละไอ้ลูก แลงนี้ป้าจะแก๋งละ ก็เป๋นเห็ดระโงกเหลือง นี่ครับ เห็ดระโงกเหลืองนี่ เห็ดพระน้อย ก่ำลังออก จี๋งามๆ นี่ โอ้ เห็ดพระน้อยจี๋งามๆ ด่ะ
เออ จะงามแล้ว จะ
งามแล้ว ป้าก็จะตัดแล้วเนอะ ป้าเก็บละ ป้าเก็บละ เฮาจะตัดเอา เฮาจะเหลือเอาตังตี๋นหรือว่าตังหนำไว้หื้อมัน สปอร์มันแตกพ่องอยู่ แต่ตี้สำคัญคือสปอร์มันจะมีตี้ต๊องใบ เฮาจะเอาตี้มันปอหันได้ แต่ไข่มันก็คงจะมีแถวปื้นใบไม้ ป้าบอกเอาไว้ บกไว้ก่อน โอ้ มีหลายเนอะ ตวยป้าไป แถวนี้ละ ป้าเซาะแล้วเนอะ ป้าเคลียร์ใบละ ป้าเคลียร์ใบไม้ละ ไม้ตี้ลุงวัดเพาะก็เป๋นไม้เหียงกับไม้ยางนา ลุงวัดเพาะไว้แล้วก็ลงเจื้อเห็ดไว้ สำหรับวิธีก๋านเพาะเห็ดหรือว่าลงเจื้อเห็ด ลุงวัดก็ทำคลิปก๋านเพาะเจื้อเห็ดมาไว้ในช่วงก่อนๆ โอ้ อันนี้ก่ำลังไข่มันเลยป้าเนี่ย โอ้ อันนี้ไข่มันงามๆ หมดนี้เนาะ หมดตักสามไข่สี่ไข่ละ มีเนอะ ป้าจะเอาแล้วเนอะ ป้าจะไข่แก๋งก็แล้ว เก็บเห็ดหัวดู่ของปี๋ 2568 เห็ดแรก ตี้มันออกใหม่ๆ ออกในสวน โอ้ ขาวแล้วป้าตะ เอาแล้วเนอะ ป้าเอาละ เฮาจะเคาะออกเหียเนาะ ปาดหื้อดินมันออกเหีย หื้อไว้ตรงนี้แล้ว หื้อมันเป๋น หากว่ามันมีสปอร์ มีหยังติดไป เฮาก็จะหื้อมันเป๋นเจื้อ โอ้ เนอะ ป้าจะแก๋งแล้วแมลงนี่ สึกต๋ามปั้นปื้นใบไม้มีอยู่ก่อป้า ป้าปาดก่อนวะ เฮาจะเอาไว้ ปึ๊ดพอต๋ามใบไม้นั้นมีก่อ ถ้าเตี้ยมันมี กู่มัน ปุ้น ปุ้นก่อ อ๋อ มีแล้วกะ ตอนนี้มีเตื้อ <laughs> ป้าว่าตอนนี้มีเตื้อ <laughs> มันก็จะออกไปต๋ามฮากของต้นเหียง หรือว่าเพาะไว้มันเอาใส่เจื้อทุกต้นทุก เอาใหม่ตี้เฮา โอ้ โอ้ อันนี้ตักหงายละ อันนี้ใบใหญ่ดะ โอ้ นี่ใหญ่ละ นี่ใหญ่ละ นี่ใหญ่ละเน้อ ใหญ่ละ ใหญ่ละ อันนี้ใหญ่งามดะ สองสามอันนี่หน่วย สองสามหน่วยนี่เอาเลยป้าเน้อ นี่นะ เอาเนาะ ต้มละเนาะ ว่าต้มละ อาจจะเอาแล้วเน้อ เพาะจริงออกจริง ก๋านเพาะเจื้อเห็ดระโงก เพียงแต่เฮาปลูกต้นไม้แล้วก็เอาเจื้อมาลง เอาเจื้อเห็ดมาลง ก็ถ้าว่าดินอุดมสมบูรณ์ เจื้อเห็ดเดินในฮากของต้นไม้ ในปี๋ถัดๆ ไป เห็ดก็จะออกอย่างนี้ ลุงวัตรเพาะเมื่อปี๋ตี้แล้ว ละก่อนนั้นก็มี เอาออกตั้งแต่ปี๋ตี้แล้วมาละ แต่ปี๋นี้เริ่มออก ตั้งแต่วันนี้เลย 8 พฤษภา วันก่อนก็ออกละกำละ เป๋นเห็ดระโงกขาว ป้าผ่อหากู้มันเนาะ จะมีอยู่ก่อ ก็เป๋นต้นไม้ตี้ลุงวัตรปลูกไว้ โอ้ ให้เนอะป้าเนอะ โอ้ อันนี้เห็ดบ่ดีกิ๋นก็ออกเลยนะ นี่เห็ดบ่ดีกิ๋นก็ออกเลยนี่นะ นี่เห็ดบ่ดีกิ๋นเฮ้ย โอ้ ตอนนี้สำนักอะ เดี๋ยวเนอะ โอ้โห นี่เหมาะขนาดเฮ้ย โอ้ เห็ดระโงกเหลืองของปี๋ 2568 เริ่มออกแล้วเนอะเนาะ โอ้ เห็ดตี้ลุงวัตรเพาะไว้ออกขนาดงามแต๊ๆ นี่นะ ป้าจะเก็บไปต้มแล้วเนอะ ป้าจะเก็บไปต้มละ ป้าเก็บเอาหมดอย่างม่วนละเนาะ นั่นไว้ก่อนละป้าเนาะ โอ้ ได้ปอต้มแล้วนะป้านะ โอ้ เห็ดลุงวัตรเพาะปอต้มละ มันมีแล้วอะ มันก่ำลังออกเนาะ เฮาบ่ฮู้มันอยู่มีในดินของอยู่ก่อ แต่แถวๆ นี้แต่มันออกหมด แต่เขาปอต้มก่อน สุกวันฮือเขาก็มาผ่อกั๋นแหมเนาะ ต้นไม้ก็ใหญ่เหี่ยว ต้นเหียงนี่วัดปลูกไว้ก็ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่สูงเหมือนกั๋น แต่รถเขาปลูกได้แซมไปเรื่อยๆ แซมไปในระหว่างลำไย ต้นลำไย แต่ว่าก๋านเก็บเห็ดหรือก๋านเพาะเห็ดก็ได้ผล ตึงเห็ดระโงก ตึงเห็ดเผาะ อันว่าเขายังปลูกเรื่อยๆ อยู่ ก้าน้อยๆ ก็ยังมีอยู่ นี่มายางนา ก้าน้อยๆ ว่าปลูกไว้อยู่ หากว่ามันพูกวันฮือ หรือว่าวันต่อๆ ไป หากมันออกนักกว่านี้ เดี๋ยวจะปาท่านผู้ชมมาเคาะเห็ดถอบแหมกำ มาเคาะเห็ดถอบหรือว่าเคาะเห็ดเผาะ เดี๋ยวลุงวัดจะไปต้มเห็ดก่อน ฝนก็จะมาตังบนบ่ฮู้ สำหรับคลิปนี้ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลายตี้ติดตามฮับชมในช่องของลุงวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้หีก็ดีขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัดตวย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดนักครับ